โอ้ย พ่อไม่ได้หมายความว่าให้ใส่ทั้งลูกแบบนี้
ป๊าป๊า
อะไรลูก
หิวข้าว
หิวข้าวใช่ไหม
ใช่
เอางี้เดี๋ยววันนี้ คุณพ่อจะสอนหนูทำไข่ดาว
โอเค
หยิบไข่มาลูกหนึ่งลูก
โอเค ไปแล้ว
โอเคขั้นตอนต่อไปไป นี่นะเดี๋ยวพ่อจะสอนให้เวลาเปิดแก๊สนะพ่อเปิดที่หัวไว้แล้วเปิดตรงนี้นะลูกเดี๋ยวพ่อจะติดไฟไว้ให้เรียบร้อยเลยตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ ไฟติดแล้วเห็นไหม
โอเค
โอเคเดี๋ยวพ่อตั้งน้ำมันไว้ให้นะ นี่ โอเคเดี๋ยวพอน้ำมันมันร้อนน่ะหนูก็เอาไข่ใส่นะลูก
โอเค
น้องแพรน้ำมันร้อนยังลูก น้ำมันร้อนเอาไข่ใส่กระทะเลย
โอเคป๊าป๊าหนูใส่เลยนะ
โอเคใส่เลยลูก เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วตักใส่จานนะลูก
โอเค สุกแล้ว ป๊าป๊ามาดูซิว่าใช้ได้ไหม
ไหนมาดูซิฝีมือการทำไข่ดาว เอ้า หนูไม่ได้เอาไข่ใส่เหรอ
ก็ป๊าป๊าบอกให้ใส่แล้วไงหนูก็ใส่
ใส่ยังไง
ก็ป๊าป๊าไม่บอกให้ตอบ
โอ้ยหนูใส่ทั้งลูกเลยเหรอ โอ้ย พ่อไม่ได้หมายความว่าให้ใส่ทั้งลูกแบบนี้